กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะจ๊ะพี่น้องจ้า วันนี้พอกันมือวันหยุดนี่แหละ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆพี่น้องเขาเศร้า มาเบิ่งว่ามื้อนี้มีเมนูอีหยังแน่นะคะมาร้านพังโคนคือเก่าพี่น้อง อาหารอร่อยราคาถูกมื้อนี้มีสั่งมาเป็นตำปูปลาร้านะคะ ปูปลาร้าอืมสีสัน ต้ม ลาบหมูก่อนลาบหมู ลาบหมู <laughs> เออลาบหมูแล้วก็ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนพี่น้อง ไก่ร้านเพิ่นเบิดนะคะก็เลยว่าข่อยไปซื้อไก่อันไม้ละสิบมากินได้บ่มันไปโลดว่าซั่นเออมากินข้าวน้ำกันจ้าพี่น้องมาบาทนี้ จะจัดฟาดบึ้มแก้มกินข้าวเจ้าไปซื้อข้าวเจ้ามาพี่กินข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย มากินน้ำกันจ้ามากินกันบาทนี้พี่น้อง ข้าวเช้านะคะแต่ว่ากินประมาณบ่ายโมงกว่าๆถึงบ่
เยอะนะ เยอะเยอะ
ยับเอาเด้อ
ยังอยู่
จวดจัดเอาเด้อบาทนี้พิงกินเป็นข้าวเหนียวเด้อบาทนี้ เออเอาลาบหมูมาไว้ทั้งพี่ก็ได้ เอาไก่มาสิ เอออ้าวผักเหยื่อเอาเด้อ อืมเหยื่อเอา มากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ย ขึ้นอยาก นี่อุ้ยข้าวห่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะขอเรียน
เสือลงบนเห็นเด้อ เช็ดละลาโต๊ะก็ได้เสียดายเงี้ย อืมจำ ลาบหมู อืม อืม ครับ อืม ปูปลาร้าพี่น้อง
จับ
อืม
พี่เปา
อืม ไม่ได้กินโดนหรอ
ไม่ได้หยุด
มันจะได้หยุด นอนแบบสลบสลาย
เดี๋ยวสิบโมง
อืม อันนี่ก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อน อืมอืมแซ่บเลย บ่เปรี้ยวเกินไป เอาแค่น้ำออกเนี่ย ตั้งไว้ข้างๆน้ำบ่เก็บ ไก่ อัน อยู่ร้านเพิ่นเบิดข่อยก็เลยไปซื้อข่อยก็เลยขอเพิ่น ไปซื้อไก่อัน ไม่ละสิบบาทมา อืม ข้าวเหนียวเต็มมือต้องเอามันไก่ซอย อืม แซ่บถึกใจ ผักกระมือผักกาดกระหล่ำ ถั่วฝักยาว เหมือนบ่บ่เหมือนเนาะ ทดหอนๆพี่น้อง นัวกลมๆแล้วก็บ่เปรี้ยวเกินไป เป็นต้มแซ่บแบบสีสันแบบเลิศแห้ง ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ส้มตำนี่ก็คุยเลย ภารกิจมื้อนี้อาบน้ำเสร็จก็เอาผ้าไปซักพี่น้องหยอดเหรียญ แล้วก็มากินข้าวนี่ล่ะ ครับ นู่นนี่นะ มักหมอราคาถูก หลายๆ รสชาติแซ่บพร้อม พวกลาบพวกก้อยเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บ ลูกชายเจ้าของร้าน แปรงฟันมาใหม่ๆมากิน เผ็ดดีครับ นี่ฮะ มีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่ตลอด เป็นลาบหมูแบบ หมูสับ ลม ลมดีดีพี่น้อง แต่ว่าหักแดด อ่า อืมมือแห้ง ปูปลาร้าพี่น้อง ได้หลายครับ จวดจัดฟาดบึ้ม มีพี่ จากอย่างที่ลงคอมบ่เท่า
อืม
อืม มา
ไปบ้านเมื่อกี้เขาเนี่ย
เออมาเด้อพี่ เพิ่นซื้อหยังบุล่ะเนาะเฮาบ่ได้ถาม เพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ อืม มากินน้ำกันเด้อ ข่อยบ่เห็นหน้าเพิ่นดอก นี่จะแก้มเห็นเพราะว่า เพิ่นมาซื้อผลไม้เนาะ
บอกไปว่า รอบหน้าเขาไปสู่แล้วสีรถแตกแจกแถมแบบ
อืม โอ้ย ถ้าพิงหัวเอฟซีมาซื้อเนี่ยบ่ กินฟรีไปเลยค่ะ <laughs> มักยองมักยอง ขอบคุณเลยนะ ขอบคุณที่มาทักทายกันนะครับ
มาอุดหนุน
อืมมาอุดหนุน
เป็นอยู่กับร่วงค่ำ
หึ
เป็นอยู่กับร่วงค่ำ
เพิ่นอยู่ฟังพุ่นบ่
อืม เพิ่นยังสูงยางมากเนาะ
แล้วก็มีพี่คนหนึ่ง อืม มาทักทายพิงคือกัน คือมีจมูกนี่ล่ะ ใส่แว่น คนเดียวกันบ่
บ่เห็นหรอ ไม่นี่หรอ
อืมเพิ่นมาซื้อของนี่เหมือนเช้าซื้อขนมปัง
เสื้อสี เขียว
อืมซื้อสีเขียว มาซื้อขนมปังน้ำผิงให้เหมือนเช้าเพิ่นก็ว่า เห็นใน YouTube ว่าทำ ขอเลยว่าแม่นบ่ขอว่า <laughs> อืมทักทายกัน บริการบดีกะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็คือบ่มีหรอก
อืม ว้าว มีแห้ง เนาะโทรศัพท์ข้าง <laughs> แล้วก็ เอฟ ซี ที่ ทักมาว่า อ่า เนี่ยก็ บ่เห็นอยู่ตลาดนะครับอันบ่ได้ไปขายเลยพี่น้องเมื่อย <laughs> อืม ร่างกายสิพัง
บ่ไหว
อืมเดี๋ยว ถ้าขายทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คืออยู่ มันน่ะ หลายอย่างพี่น้อง พอไปเฮ็ดอีหลีแล้วมัน มันหลายองค์ประกอบเนาะเฮานึกว่าเฮาสิไหว ไปได้อยู่แต่ เอามาขายาวอยู่โรงงาน กลับขายดีพี่น้อง
บ่มันบ่ได้สิ้น
อืม
อันนี้วะเอากับพลิก พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
ก็เลยเลือกสิเอามาลองมาเอาเขย่าอยู่โรงงานพนักงานปิดบาทเนี่ยเขย่านำบ่ทัน
มักพนักงานมัก เฮาก็เลยมองว่าเอ๊ะ อยู่ตลาดอาจจะบ่แม่นที่ของเฮา
อืม อาจจะ อาจจะใช่แต่ว่าผิดที่
อืม
อืม
ผิดที่ผิดเวลา
อืม ก็ตาม ได้ลองแล้วก็ได้บ่ได้ห่วง
อืม
บ่เสียใจแล้วก็บ่เสียดาย
บ่เคยเสียใจที่ได้
แล้วก็ บ่ได้คิดว่าแบบไผสิเว้าอิหยังสิก็เคย
อืม บอกยังไงพี่น้องเฮ็ดและเจ๊งบ่เคยเสียดายว่าแต่ได้ลงมือทำ
อืม เอาบ่ลองสิรู้ติเนาะ
อีหลี มาแม่กินข้าวแล้วบ่ กินแล้วบ่ข้าวนั่น อ๋อกินแล้วครับ กินไข่หยัง ไข่เป็ดบ่ หมอหมู
ใครสิเกี่ยมบ่จ๊ะ
เออ ว่าแต่ได้ลงมือทำพี่น้องบ่เคยเสียดาย
ม่วนเด้
อืม
ได้ประสบการณ์ เราจะไปเก็บของ
อืม
เดี๋ยวหา
หาเวลาไปเก็บของกันพี่น้อง คือยังมือนี่เป็นหยังคือบ่ไปเก็บก็ย้อนว่าเขามีงาน
เดี๋ยวอาจจะ เป็นยามมื้อเช้า
มันเขาออกอย่างอืม เลยโทรบอกตลาด ว่า เดี๋ยวเขาไปเก็บของ
แต่ผู้ใดสิไปเช่าแผงต่อก็ได้
ผู้ใดสนใจไป
ให้ราคาพิเศษ
อืม เอาแผงต่อ ราคาพิเศษพี่น้องแบ่งกัน ว่าแต่ได้ค่าแผงขึ้น <laughs> เขาเคิงเคิง
อืมคนละครึ่งคนละครึ่ง
มีโคมไฟให้พร้อม ขอราคา เครื่องหนึ่ง
ผู้ใดสนใจตลาด
อืม อย่าขายของซ้ำกับร้านอื่นแค่นั้นแหละพี่น้อง <laughs> ซ้ำกันได้แต่ว่าอย่าอยู่โซนเดียวกัน อันนี้อยู่ข้างกันเลย เขา สงสัยของเขาบ่แซ่บ
ก็สิแม่นแหละเนาะ
<laughs> อืม
เอฟซีก็สิไปหา
เอฟ ซี ว่าสิไปหา
ว่ากว่าสิได้พ้อ
ไปอุดหนุน อืม
บ่พ้อซ้ำ
บ่ได้ขายทำ กับมีพี่พี่อ้วนเนาะ เอฟ ซี พี่อ้วนมาทักทาย มาเหมาหม้ออยู่อืม
เอฟซีที่อุดมพันธ์ เพิ่นน่ารักนะเพิ่นนำไปหาสองมื้อ
แม่ม คอยอยากสิบอกว่า คอยปรับสูตรไก่ใหม่แล้วโคตร work เลยเนาะ
อืม
โคตรแบบ
มาขายอยู่โรงงาน ราคาราคาถูกกว่า
อืมขายตรงนั้นขายราคาถูกแล้วก็ ต้นทุนมันบ่สูง อุ้ย มันบ่เสียค่าแก๊ส เอาอย่างเงี้ย แล้วก็มันสะดวกแห้งการว่างของการนั่นนี่นู่น
เราก็บ่เคยเจอพื้นที่แคบเนาะเราอยู่โรงงานพื้นที่อิหยังมันจำกัดอะนะ
เออ อืม
เราก็บ่เคยเห็นบ่เคยเฮ็ด เอ้าบัดนี้ก็ได้เว้าเต็มปากแล้วว่าเคยเฮ็ดแล้วเคยผ่านมาแล้ว
อืม แล้วบัดนี้สิเฮ็ดหยังก็ต้องไตร่ตรองให้ดี
มันแม่นมันจะต้องไม่แบบ
ถี่ถ้วนคิดให้คิดให้รอบคอบขึ้น
มัน มันก็ได้แค่คิดไงหมายถึงว่าถ้าเราบ่ไปเราก็บ่ได้รู้ว่ามันมันอ๋อผลกระทบมันคืออันนี้นะ
เออ บ่รู้เออ อืมอืม
ผลลัพธ์มันคือจั่งซี้นะ
กระทบกับงานหลาย กระทบกับยอดขายอยู่ร้านจักหน่อยอยู่ เพราะว่า แก้มขายคนเดียวสิเนาะ เร็วเด้ แต่ว่ามันก็ลางคนเขาขานถาเนาะ แล้วมันเฮ็ดให้เมื่อย ถามว่าได้ทุนคืนบ่ บ่ได้ดอกพี่น้องขายสองสามมื้อสามสี่มื้อ แต่บ่เคยเสียดายเลย ทุนที่เราลงไปก็มีของอย่างไร ไปขายทางอื่นก็ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์หม้องที่เขาบ่ได้กำหนด ม่วน พี่ๆเพิ่นก็น่ารัก แผงใกล้ๆ กันเพิ่นก็ให้กำลังใจ เจ้าตลาดช่วงนี้เพิ่นมีงานนะพี่น้องผู้ใดอยากไปย่างกับไปย่างได้พายุแถวเนี่ย
เพิ่นบ่ได้สิไปย่าง
อืม
เบิ่งอยู่
ปลาปงปลาเป้า
อืมเพิ่นโปรโมท อะไร
หลังโรบินสันศรีราชาพี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้ว่าอยู่ในหันมันมีตลาด
เขาถึงได้ว่า
เดี๋ยวความที่ว่าเพิ่นสร้างตึกบังทั้งหน้าไว้
อืม ไหนเนาะ
อืม
เขาถึงได้ว่าทำเลหรือว่าที่ตั้งล่ะมันเป็นองค์ประกอบ
ทำเลอืม
กับอีหยังหลายๆอย่างเลย
แมน
แม้กระทั่งการวางตลาดเพิ่นก็วาง
การวางแผงเมืองเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นก็วางให้มันบังแล้วก็คนก็บ่เห็น
อืม
นอกจากว่าคนในพื้นที่อีหลีจะค่อยสิรู้แล้วก็
แมน
ส่วนร้านของข้อยก็อยู่ในทำเลที่แบบ เขาบ่ได้โทษดอกว่าอยู่หม้องใดมันก็ขายคันคันแม่นเราเฮ็ดแซ่บแต่ว่าอย่าไปซ้ำกับเขาเจ้า
อืม อืม
แล้วแล้วแล้วเราผู้มาหลัง นำ
นี่มันอืม
บ่แซ่บ
มัน อึดอัดพร้อมเนาะอย่างนั้นหมายถึงว่าบ่เป็นพื้นที่ได้แบบ หลายๆอย่าง รสชาติพร้อมมั้ง
ของเรามันอาจจะบ่แซ่บเธอ
อืม
อืม อะไรมันแค่บ่แม่นที่ของเราซื่อๆ
อืม
มันบ่ได้ผิดอยู่ที่หยังอาจจะผิดอยู่ที่เราเอ้ยเราบ่ถนัดนำหลายๆอย่าง
มัน
ก็บ่ได้บ่บ่ได้โทษผู้ใดบ่ได้โทษสถานที่บ่ได้โทษอิหยังโทษตัวของหมู่ข้อยเอง บ่เคยสิพาดพิงบ่เคยสิอิหยังอ่าอย่าฟ้าวเข้าใจผิดเด้อ
ประสบการณ์ อืม ประสบการณ์ของมวน
แต่ว่าดีใจอะ
ที่ได้เฮ็ดอืม
ดีใจที่ได้เฮ็ด ดีใจที่ได้ลงมือ แล้วก็ บ่ต้องแบบ เว้าให้หมู่ข้อยเฉยเฉยกับเรื่องที่ว่า เอ้าถ้าดีที่เลวหรือว่าแบบ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอิหยังคือสองสามมื้อพอแต่นี้เอ้าก็ก็ดีกว่าเว้าเดะล่ะดีกว่าบ่ได้เฮ็ด
อืม ตำปูปลาร้า กรอบดีดี
ในมื้อแลงสิไปถ่ายงาน
ครับ อืมพาได้ไป
อาจจะเหมือนงานวัด ไม่ปรับปรุง
อืม เพิ่นโปรโมทตลาดนั่นแหละ อิ่มแล้วพี่น้องบาทเนี่ย เอาเดี๋ยวเบิดสองห่อนะจ๊ะเดี๋ยวถ้ามีไลฟ์สดก็จะมาเมาม้อยกันมาถามสารทุกข์สุขดิบกันนะฮะ กะรักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะ love you love you ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นพยาบาลให้เราพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ไปเล่นต่อเขาเดียวเบิดแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า